พบกับ channel นี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาตามคำขอค่ะที่รัฐนนท์ยงยุทธนะคะ ได้คอมเมนต์มาว่า ให้รีวิวสกุชชี่คอลเลกชันนะคะ
สวัสดีค่ะก็พบกับ
แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเฟซกันมีไลน์กันแล้วได้คุยกันว่า
นะคะก็ รายการใน channel Nerd Me นะคะก็
เออสกุชชี่คอลเลกชันเนี่ยเราไม่ฮิตกันแล้วเราจะไม่รีวิวสกุชชี่กันแล้วคือแบบ
อันนี้นะคะอาจจะ เสียงกวนไปนิดนึงนะคะก็
ดิฉันเนี่ยไม่ฮิต ไม่ฮิตสกุชชี่นะคะ ก็เลยแบบไม่เริ่มฮิตแล้วตอนนี้ก็เลยจะมารีวิวสกุชชี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เหลืออยู่นะคะ
อันนี้นะคะก็เอาแบบนอนดีกว่าเนาะ โอเคอันนี้ดีกว่าตอนนี้นะคะก็
ก็จะไม่เยอะมาก
มาดูมาแจ้งข่าวนะคะ
ถ้าเกิดได้ยินนะคะก็เป็น
กับ
Channel Nerd
ถาม คิว แอนอาร์นะคะ
Nurse It Me นะคะ
เดี๋ยวมาดูคำถามกันเลยค่ะ
ได้ทำคลิปเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ ท่านที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะแขกรับเชิญของเราก็จะมี
คำถามแรกเลยค่ะอยู่ปอะไรป ห้า ถึงปหกค่ะ
เจ้างูไดโนเสาร์คอยาวแล้วก็สลัดหรือบัตเตอร์ไปดูนะ
อายุกี่ปี สิบเอ็ดปีค่ะปีนี้
ก็เป็น ลูกเท่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ลูกเท่นะ
สวยนะคะก็จะเอส
มันคือตุ๊กตาธรรมดาแหละพ่อซื้อมาให้ พ่อไปทำงานมา ไม่รู้พ่อซื้อมาได้ยังไง
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะชื่อเนิร์ดค่ะ
ค่ะ อ่ะยังไม่กดเลยแล้วก็พูดแฮะ
บ้านสถานะรวยหรือจนหรือปานกลางคะปานกลางเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะไปเริ่มดูสกุชชี่กันเลยนะคะ
นะคะ
ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น ปังตอน Hello Kitty สีน้ำตาล ดำๆนะมันมืดนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วย มันเป็นแบบ Hello Kitty อันนี้ของไม่แท้ อันนี้แบบอยู่นานมากสกุชชี่ที่เหลืออยู่นะคะเรา ได้คุยกับเจ้านานานิชาไปแล้วนะคะ ที่จริงแบบมันเป็นชื่อในใน YouTube มันเป็นณัฐนนท์ยงยุทธแต่ว่า คนที่คอมเมนต์มาชื่อนาดิชายงยุทธเขาใช้แบบเป็นช่องของพี่เขาอะ อันนี้ก็จะเป็น แบบแฮมเบอร์เกอร์หน้าโหดๆแล้วก็แลบลิ้น ลิ้นเขาหวานแหววดีนะเนี่ย วันนี้ได้ยินเสียงก็ขอโทษนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็น มินนี่นี่มินิบัน แบบไซส์กลางนะคะ แบบ เห็นลายเส้นนิดนึงป่ะตรงเนี้ยไม่รู้มันคือลายเส้นหรือเปล่า ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวปิดให้ดู เท่าที่เห็นเท่าที่นิ้วปิดนะ เนี่ยตรงเนี้ยชัดๆเลยกล้องเห็นนะเนี่ย เล็บนะคะอย่าตกใจลอกหมดแล้วค่ะ <laughs> แบบ เละตุ้มเป๊ะเลยเวลาทา ต่อไปตามด้วยโอ้ยสกุชี่ช่างไกลจริงๆ ก็เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะของไม่แท้ค่ะ ที่จริงแบบมีพวกคาบิบาลาซาน ลิลูคุมะไข่ไส้ไหลแต่ว่าแบบมันหายไปหมดอะไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ โดนัท Hello Kitty ก็มีชิ้นหนึ่งแบบจัมโบ้ของแท้อันนี้ก็ค่ะก็จะเป็น โดนัท Hello Kitty เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นของไม่แท้มินิเลยนะคะเป็นสีเขียวค่ะ ก็มีเป็นสีเหลือง ใส่ถุงไม่ใส่ถุงแปลกเนาะ ตามด้วยเค้ก Hello Kitty ค่ะ โบแดงนะแบบช็อกโกแลตหมดแล้ว ช็อกโกแลตหมดแล้วคือช็อกโกแลตเนี่ยหาย <coughs> ตามด้วยปลา อันนี้นะคะขอบอกนะคะว่า เราก็ได้รีวิวกับช่อง Channel Nerd Me Is Me แล้วนะคะ แต่ว่าช่อง Channel นี้เรารีวิวคนเดียวนะคะ ใครไปดู Channel Nurse Is Me นะคะ แต่ว่าช่องเขาเนี่ยคือ ณัฐนนท์ยงยุทธหรือว่าณัฐิชัยยงยุทธก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยน Channel เป็น Channel Nurse Is Me นะคะ นี่ก็เป็นปลาสีน้ำตาลกับสีแดงนะ อันนี้ออกน้ำตาลไม่ได้ออกดำนะคะ ตาหลุดเห็นไหมบอกแล้วว่ามันเก่ามาก อันนี้ยังอยู่เลย เป็นตัวนี้ค่ะ ฟันเย็นๆใหญ่ๆ ดัดฟันก็เป็น อ้อย เริ่มหมดแล้วนะคะ เป็น โดนัทเนี่ย มันนี้มันอันนี้มันมีเป็นสีเหลืองนะคะ แบบเหลืองอ่อนๆอ่อนๆกล้องมองไม่เห็นเลยอะอุ้ยขาดเลย เฮ้ย อันนี้นะคะก็จะเป็น สีเหลืองนะคะ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดมะพร้าวนะ มองไม่เห็นเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เออสีเหลืองก็โรยด้วยเกล็ดมะพร้าวมะพร้าวปลอม แบบสโลว์มากนะคะ เฮ้ย อันนี้นะคนละช่องแล้ว ตามด้วย
เขาบอกจะทำให้ดีกว่าดิฉันค่ะ ดูนะคะ
เชื่อ อันนี้อันนี้คุยกับ channel อันนี้คุยกับ channel Nurse Eat Me นะคะ ท่าน channel Nurse Eat Me ได้มาบ้านดิฉันนะ
พออยู่บ้านใกล้กันเลยนะคะแค่ก้าวเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
แบบติดกันเลยค่ะ <laughs> ก้าวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว อ่ะเข้าเรื่องกันเราดีกว่านะ ช่องพัฒนาพรสุดเลิฟค่ะ
แบะนะคะ
<laughs> อันนี้นะคะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย ก็เป็นแบบเค้กเปล่าๆนะเนี่ย เอ้ยไม่ได้เค้กมันเป็นขนมปังอะ เปล่าๆแล้วก็เหลืออีกสามชิ้นค่ะ อันนี้ขอรีวิวมินิก่อน เป็นไอติมชาเขียว ใช่หรือเปล่าแท้ ของไม่แท้นะ แต่นุ่มสโล มีเสียงไหมคะนี่เสียงก็ขอโทษนะคะ channel เนื้อเนี่ยแบบเป็นคนที่ไม่มีมารยาทค่ะ อย่าไปกดติดตามเขานะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ กดติดตามได้ค่ะ ก็เป็นเมลอนอบ ตาหายแบบว่าอย่างที่บอกนะว่าเก่านี่ดูตำหนิของเขา ความน่าเกลียดของเขาอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ตาเขาก็หายค่ะ <laughs> ก็ชิ้นสุดท้าย มันเป็นพุดดิ้งตูดชินจังเอ้ยไม่ใช่ คืออะไรไม่รู้นะคะ อันเนี้ย เห็นมันน่ารักก็เลยซื้อมา แต่แบบสกุชี่พวกนี้นะคะ จะบอกว่าอันไหนซื้อมาจากราชวา ที่ซื้อมาจากราชบาลก็จะมีอันนี้ ปลาอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นปลาสีแดง แล้วก็เป็น เนี่ยไอตัวเนี้ย เท่านี้นะคะ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้อ่ะแบบเป็นพวกคาปิบาราซาน พวกคุมะไส้ไหลคาปิบาราซานไส้ไหล แล้วก็แบบ พวกเค้กโลมิเนียมแบบแต่มันหายไปเยอะมากค่ะ ไม่รู้ทยอยหายไปไหน แล้วแม่ก็บอกแม่ไม่ซื้อให้แล้ว เสียใจเลยวันนั้น อ่ะนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่
เอ้า พี่ก็ร้องสิร้องเพลง
เป็นไร นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่องพัฒนาพรผารัตน์นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ